เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม GameRSam Channel นะครับผม อยู่กับใครครับ
Top Channel ด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เรามาเล่น Minecraft กันนะครับมินิเกมสกายโอ
เดี๋ยวพี่กดอะไรบ้าง
โอเคคุณท็อปเขายังไม่กดอัดนะครับผม
เอาละครับกับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผม Top Channel นะครับวันนี้ผมอยู่กับผมใน Minecraft มินิเกม
อยู่กับผมเกมเมอร์แซม
สกายวอลเออ
อยู่อยู่กับผม GameRSam Channel ครับผม
ก็
ตอนนี้เรากำลังทำการไปหลอกคนข้างๆ
เนื่องจากผมกดอัดช้าไปนะครับก็เลย
มาสิอ้าวเดินตกเอง
เข้ามาดิเข้ามา
เฮ้ยมันมีคน
เข้ามาอ้าว อ้าว อ้าว
หวัดดีนายเออเออเออ
ป่าไป
หวัดดีนาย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 ตาย หวัดดีนายหวัดดีนายฉันตายเลย
จริงไหม
ยิงไม่ได้ไปตีมันเลย ไปตีมันเลยดออะไร
อือ
เราบอกเราบอก
อือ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 เออเอ้ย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 ใครชนะ
เออ
มันตายโอ้โหเลือดเหลือหนึ่งหลอด
โอ้ยังเทพ ยังเทพครับคุณ top Channel นะครับผม
มาตอนนี้ซุปเปอร์เครื่องมันเริ่มกว่าเดิมนะครับเนื่องจากหน้าจอแตกนะครับทำให้เครื่องลื่นกว่าเดิม ถ้ามันจะทำให้ไม่แตกกว่าเดิมนะครับจะได้ลื่น
อันนั้นพังกว่าเดิมมากกว่านะครับ
ไม่พังเลยครับ เดี๋ยวจะมีรายการอีกรายการมานะครับเดี๋ยวผมจะไปโปรโมทนะครับก็เป็นช่องผมเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะโปรโมทช่องตัวเอง
เกือบตัว ผมจะไปเล่นรอคุณท็อปในเซิร์ฟเวอร์
ตายแล้วแหละ
เอ ดับเบิลยู สามนะครับผม
ตายแล้วแหละ
ไปรอนะครับ รออ้าวด่านเดิมดีกว่า
อ้าวคุณแซมตายแล้วว่ะโอ้ยแก่เลยแก่ แก่เลย
ถ้าหนูชนะรอบนี้อย่ามาด่าหนูกลางค่ะ
โอเค
บอกว่าพี่จับกาก กูได้ชุดเพชร สวรรค์บันดาล
มึงเข้ามาดิเอามึงเข้ามามึงเข้ามาอุ้ยลืมเลือดลืมดูเลือดลืมดูเลือดโอ้โหไม่ มาแซม
แป๊บนึงหนูเล่นอยู่
อย่าลืมไปโปรโมทเอ้ยอย่าลืมไปติดตามช่องช็อปเทเนลด้วย เออจึ๊บโอ้โหปวดหลัง
เรามาโดยเออดีกว่าครับ เฮ้ยไม่ได้เรียกว่าโดไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
โดยเออเฉย ไอเออไอเออแก้ผ้า ไปบวกกลาง
แป๊บนะครับผมก็รอคุณแซม
โอ้โหโอ้โห มั่วสุมตะรุมบอล เออ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอุ้ยไอเออมั่วสุมตะรุมบอล มั่วสุมตะรุมบอลนี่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  ว้า มั่วสุมตะรุมบอลนี่นี่นี่ตายไปคนหนึ่งแล้ว ตายนี่นี่ไง ปิวไปปิวไปดี ปิวไอเออมันตายแล้ว โอ้โหเลือดไม่ลดเลยนะพี่น้องเออ ตายเออ อะไรอ่ะพี่ท็อป ทำอะไรอ่ะเออดี ไปเริ่มไหน เออ เฮ้ยไปมินิเกมนี้พี่ท็อปไปเล่นมินิเกมนี้กัน
เพิ่ง
ที่ขุดตกอ่ะ ที่ขุดตกอ่ะ <laughs> พี่ท็อปเด็กเกรียน
อืม
หนูก็เด็กเกรียน มา เข้าเลย
อ้าวเคลียร์ไม่ได้
เขียนไม่ได้มันซ้ำกับคนอื่น เออเข้าอันนั้นแหละ เรามาเล่นกันนะครับผม
กินข้าวต่อครับ
มีใครบ้างเนี่ยมีหนึ่งคนอ้าวเราได้แข่งกันแล้วอ่ะ
อืม มา
เราจะมาแข่งแบบนี้กับคุณท็อปกันนะครับผม ป้ายสามแมปสามเลย
เฮ้ยมันต้องมีไอ้นั่นว่ะเออสองคนขึ้นถูกละ
สวัสดี ยูฮู รู ยูฮูตอนนี้คุณท็อปเขากำลังกินลูกอมอยู่นะครับผม รสอะไรครับ รสอะไรครับ กาแฟใช่ไหม <laughs> ไม่ตอบไม่ตอบ
อร่อยครับ
ไม่ตอบด้วย ขยะทิ้งก่อน
เดี๋ยวบังด้วย
อะไร พิมพ์ โอเค เริ่ม
ม่อนเขาม่อน
ขอขยับแป๊บ ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ไม่ไหลวะ
เรา
อเดะอเดะอเดะ
เอ๊ะ
<laughs>
ยา
เฮ้ยหล่นละ
ยา เออเออเออชนะ
อ้า มาใหม่มามาใหม่
มีคนอีกป่าวะไม่มีแล้วไป ไปมา ไปกลางเลยแบบสอง
พี่เจ็บฟันว่ะ
ก็แปลว่า บ่ได้
ทำไมไม่ ทำไมไม่มีหลายๆชั้นวะ
คลิปนี้ผมก็ฝากด้วยนะครับ ผมจะรับโปรโมทช่องฟรีนะครับ แต่ว่าเพื่อนที่โรงเรียนผมผมเก็บห้าสิบบาทนะครับผม <laughs> โอ้ย
ทุบกระจกมันได้ปะ
ไม่ได้ อืม
มีปะ
บ่มีแล้ว
โอ้โห บอมีเอียงมาพังทลาความรักของน้องเราได้ จะเด้ากะลี
เดี๋ยวจะไปแต่งสกินใหม่นะครับผม
เพลงติดปะวะ
โอเค คลิปนี้เอาเท่าไหร่เลย
ก็สักสิบ ห้า อ้าวเฮียตกคนแรกเลย
โอ้ what the freaking man อยู่วันนี้เดี๋ยวเดียวเดียวได้ อยู่วันนี้เดียว เอา ไม่ดินเสียดายเย้
ชนะ
ต่างคนต่างชนะนะครับผม ได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนกันทุกคนนะครับผม
ไปกาดไปกาดขึ้นไปหนึ่งไปหนึ่ง
โอเค
เอา
ไปหนึ่งอ่ะไปหนึ่ง
เดี๋ยว พี่ไปพี่แหลก
โอเคแล้วแข่งกับคุณรับฟังกัน โอ้ยได้ยินเสียงดนตรีก็ขอโทษด้วยอ่ะครับเอ้ย เก็บ
เจ็บ เขียน
ได้
ถึงได้สองคะแนนเว้ย เพชรชนะ
หนูก็ได้
ผมจะมีเกมนี้ไปเล่นแบบอะไรวะ ที่มันหลายๆคนอ่ะที่เราไปวิ่งเอาก่อนตรงกลางอะไรวะ เบสบอลป่ะไม่ใช่ไม่ใช่
Survival เกม
เออตัวเกม มาเข้ามา
ตัก เฮ้ย มีคนเข้ามาอีกหนึ่งคน
อุ้ยอย่าหลอยแซมไอ้นู่นกับคนแรก แซมอย่าหลอยพี่
โอ้ยจะกำเลย
เอาดิอุ้ยเชื่อคนแรกเลยกู
เฮ้ยไอคนนั้นมันกวนตีนนะ
จะเอาอ่ะมึงจะเอาอ่ะใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม
เออคนนั้นเนี่ย เอ้ย พี่ทับอย่าแกล้งเลย เอ้ยเดี๋ยวนู้นโอ้โห อันตรายว่ะ เฮ้ยหวัดดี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  เอาตกแล้ว มาเดี๋ยวเราสองคน
อย่าเพิ่ง
<laughs> มันชื่ออะไร อุ้ยข้ามมาตรงนี้ดิ
คนนี้ก็ขุดทิ้งเลยค่ะ อย่ามานะมึง อย่ามามึงอยู่คนละฝ้ากูละ อยู่คนละฝ้ากูละ คนนี้ห้ามขุดคนนี้คนนี้เป็นไง
ยาสเพนยาตึดตึดตึด
เฮ้ยแซมแล้วกูจะไปยังไงอ่ะ
เฮ้ย เออหนูจะไปไงพี่ท็อปชอบขุดอ่ะ เอ้ย
อ้าวเฮียเลย
<laughs> ชนะ
อะไรมีคำหยาบเล็กน้อยนะไม่ใช่มึงตดไป
สองซันเออสองคะแนนแล้วหนูไม่ได้ตดกันแล้วกันเอามันออกไปแล้วคนนั้น
ใครตดวะ อืม ก็ออกดิไปไปไปออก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 
เล่นมีเกมอื่นไหม เออเดี๋ยวผมแจกรหัสนะครับแบบนี้เลย
แจ้งอะไร
แจกรหัสหนูไง แจกรหัสเพราะว่ามันให้พิมพ์รหัสครับ หรือเปล่า ไม่รู้ไม่ต้องรู้ก็แล้วกัน พิมพ์ป่ะ ไม่ต้องต้องพิมพ์ด้วย คุณท็อปก็ต้องแจกรหัสด้วยนะครับผม
แต่ถ้ารู้รหัสผมก็
พิมพ์ตาม
แต่แต่แต่ถ้ารู้ชื่อผมก็ไปบ้านเลยนะ
นี่ไง ใครพิมพ์ตามผมตันเล่นอะไรดี มันมีเกม พี วี พี ต่อเปล่า ดับเบิลยู เอส ซี เอาเรื่องของเขาอะไรวะเนี่ย fuck
เอ้าผิดว่ะ
เอา มันหาว่าเราแฮกซีดเฉยเลย โอเค เข้าใหม่ก็ได้ มีหลายพีครับไม่ต้องกลัว R L O G I N แปดเก้า
มีโซโล่เกมเหรอวะ
เรียบร้อย ไม่มี Survival Game มันปิดแล้ว
เอ้าเฮียอะไรเฮียอะไรกู
ไปสกายวอลเหมือนเดิมไป
กูนี่เข้าด้วยกัน
ว้าว โยกแมน ไปหกไปหก เร็วไปบวกจีบสาวเลย
ไม่ได้กี่วิดีโอเลย
เร็วไปหกไปหกเอาแล้ว
เธอ ผมหนึ่งเอาไหม
สามสี่แล้วไม่ต้องมาจีบเธอ ไปหก
ไปหกตีไปหกอันไหน
เออนั่นแหละ
เขาโดน เขาเขา
แบดดี้อยู่ข้างๆด้วย
ตีใคร
เรา skin ดำนะนาย skin ขาว
ค่า สองค่าหนึ่งไปยี่สิบสี่
อะไร
ห้าหนึ่ง
ห้าเจ็ดตายหนึ่งเด็ดหนึ่งเออเออเออ
โอ้โห
เด็ด
เหมือนแฮกเกอร์เลย
หาว่าหนูแฮกใช่ไหม
พี่บอกว่าเหมือนแฮกเกอร์
จำจำได้ว่าที่หนูตีบล็อกแล้วมันก็หายอ่ะ ใน ดับเบิลยู เอส ซี ค่ะ
เออหมุนโปรเลย
สงสัยแอดมินมันทำอะไรให้หนูหรือเปล่า ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้สินะ
ธนูมาทำไมพันเหลี่ยม
เออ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 ไม่มีเสือเกาะเลย
ที่มีหมวกวะล่ะ
แต่ว่ามันมาช้า สิบเอ็ดโมงแล้วยังไม่มา ต่อต่อเออ
ชอวอหรือเปล่า
โอ้ยแหลกอ่ะ
มีแต่แซมแหลกคนเดียวอะ วิหลกตกตก
ไปแล้วเย่ไปแล้วเย่
บอกพี่ทำไมพี่เอง
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไป เขายิงกันไม่ได้นะนาย นายมองข้างหลังมันไม่เห็น ว้าสเปนยาอ้าว What the ตีมัน
ดู
พี่ทับ มันมาเดินมาใช่ไหม วิ่งมามันเห็นหนูกำลังเดินมา
หนูอยู่เนี่ย
มันก็จะวิ่งมาตีหนู มัน ตีหนูครั้งหนึ่งไม่ล่วง
อ๋อมันก็บอกพี่ท็
ตีหนูอีกสองทีไม่ล่วง
อปหนูเนี่ย
ตีสามทีก็ล่วง
ท็อปตู้หนูได้ปะเนี่ยมันยังพูดอยู่เนี่ย
และมันก็ล่วงตามมันไป
มันมันมันเมากาวปะวะ โอ้ยเจ็บ ก็รอดนะครับคุณแซมอุ้ยไฟบอก
ก็ผมไปเล่นอะไรรอดีกว่า
ร้องไห้ด้วย
ยูสี่
ไม่เอา
ร้องไห้ด้วย
เล่นสกายวอลรอตาหนึ่งก็แล้วกัน ก็กี่นาทีแล้วเนี่ยสิบสามทำไมหนูยังสิบสี่อยู่เลยอ่ะ
แมงสาบกลัว
พี่อันหลังแซมหนึ่งนาทีอ่ะ
พากันกลัวหมด
เออ อืมไปหนึ่งดีกว่า
มันก็ต้องรอดจนได้
อ่าได้ไปแอกมาแล้วนะครับก
เขาไม่ให้หลีกหรอก
็ ทำการวิ่งไป
นะ
หรือว่าไปกลางอุ้ย
ยังไงก็หลีกไม่ได้
อุ้ยเมื่อกี้เหมือนคนบิน เมื่อกี้เหมือนเห็นคนใครบินละคนนะฮะ
โอ้โปรนะครับอย่างนั้นโอ้โหโปรโปรชัดๆ ก็คลิปอาจจะสั้น
เคยเคยเห็นไหมครับนอกจาก
หาตากับยายจังเลยไปแล้ว
ไอ้นี่ฮะเคยเห็นไอ้นั่นไหม โปนะอุ้ย
ตากับยายไปแล้ว
อุ้ย อะไร
ได้ไปเที่ยว
กูโดดเลยดีกว่าอ่ะ
เกลือ อ้าวก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไหม
แล้วแต่แซมเลย
เออสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับดิ
สวัสดีครับ
แล้ว